ผมสงสารคนเก็บแอปเปิลเหลือเกินนะครับ ตอนนี้เขากำลังมองรถดูด เขาเพิ่งยืมรถดูดมาจากหมออีกคนหนึ่งนะครับ หมอเขาให้ยืมมานะครับ เขายังใช้รถดูดไม่เป็นเลยนะครับ ผมจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงบ้างนะครับ เพื่อเขาได้เงินมาเยอะนะครับทำทุนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่เกม Arma 3 part ที่ 28 กันแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่การเป็นหมอนะครับผม ช่วงนี้ก็ติดธุระเยอะแยะเลยนะครับ เรื่องขอโทษนะครับที่คลิปออกมาช้าหน่อยเพราะผมต้องมีธุระนะครับทำงานแล้วก็ซ้อมบอลนะครับ โอเค แต่วันนี้เราจะบอกก่อนว่านักข่าวนะครับมอดยังไม่พร้อมนะครับ ก็เลยไม่ได้เป็นนะครับผม วันนี้เราจะมาช่วยเหลือผู้เล่นใหม่นะครับตอนนี้เขากำลังเก็บแอปเปิลอยู่เลยนะครับ รถดูดก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับ น้องหมออีกคนหนึ่งเขาบอกมานะครับ
ยิงทิ้งได้ไหมครับ
สวัสดีครับ มีแก๊ง
แน่นิ่งเลย
เขามีแก๊งด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรครับเนี่ย
ครับมาอะไรครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
หมอผมพาหมอพาผมมาขนแอปเปิลน่ะ
<laughs> เอาแล้วมีปัญหาอะไรครับเนี่ย
คนนู้นน่ะคนนู้นน่ะ
มีปัญหาอะไรครับเนี่ย
มันทำยังไงอ่ะมันขนยังไงอ่ะ
มันขนยังไงเหรอ
มันขนแอปเปิลยังไงอ่ะรถดูดอ่ะ รถดูดเป็นขนแอปเปิลยังไงอ่ะ
เอาคุณไม่เคยเล่น Arma 3 เหรอครับ
ผมเคยผมจะถามไหมอะครับ
อ๋อขอโทษขอโทษ มันมีวิธี สร้างบ้านด้วยนะลองยังอ่ะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมเล่นไม่เป็น
นี่เนี่ยยืนมองก้อนหินนะครับ ประมาณสัก10 วิ
เราต้องหาวัตถุดิบก่อนครับ
มันต้องหาวัตถุดิบยืนมองครับ
บ้าแล้วผมไม่ได้บ้าหรอกนะ
จริงๆครับมันต้องหาวัตถุดิบครับในการสร้างบ้าน
ใช่ใช่นับ 20 วิห้ามขยับครับ
เกมนี้จะแข็งแรงกว่า
มันจะได้ก้อนหินมา1ก้อน เดี๋ยวผมช่วยหาแล้วกัน
เฮ้ย20 วินี่ผมก็ตามโอ้ยนะ
<laughs>
หมอให้ผมทำอะไรผมก็ทำอย่างนั้น
<laughs>
เฮ้ยเขาเอาจริงว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเลย 20 วิแล้วหมอ ยังไงต่ออะ
เขาไม่รู้จริงเหรอวะ
เอาคุณได้ซื้อลายเส้นมายังอะครับ
อะไรนะครับ
ลายเส้นอะมีลายเส้นยัง
ยังไม่มีครับ
อ้าวชิบหายแล้วแล้วคุณขับรถได้ไงเนี่ยไม่มีลายเส้นเนี่ย
มันไม่ใช่รถผมอ่ะมันเขาให้ผมยืมมา
ผมแจ้งตำรวจแน่
อ๋องั้น
ผมแจ้งตำรวจแน่ครับไม่มีใบขับขี่
งั้น งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวผม คุณมีตังค์ไหม
ไม่มีครับไม่มีตังค์อยู่0 บาท
ใช่เหรอมันไม่มีตังค์ในเซิร์ฟให้มาเลยเหรอมี0 บาทได้ไงอะ
เอ้าก็ผมมีอยู่0 บาทนะครับ
เอ้ย โม้ปะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมไป
ถ่ายรูปให้ดูไหม
หาตังค์ก็ได้อะ เดี๋ยวผมพาไปหาตังค์ก็ได้รถดูดปล่อยมันไปครับ
กินพาไปทิ้งเลยก็ได้
ไปไหนอ่ะ
มามามาตามมาเนี่ย
นี่หมอจะปล้นผมเหรอ
เฮ้ยบ้าปล้นได้ไงหมอปล้นใครไม่ได้ห้ามยิงคนหมออะช่วยเหลือเฉยขึ้นมา
อ๋อ
แวะร้านส้มตำด้วยนะครับ
เวลาส้มตำ เดี๋ยวผม อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยจะได้เรียกถูก
ชื่ออาครับ
อาอายุเท่าไหร่ครับ
24แล้ว
อ๋อ แก่แล้วเด็
ไอ้ยังเด็กอยู่24มันวัยรุ่น
<laughs>
น้อง
โหขี้โม้
อันนี้ซื้อ Arma 3เท่าไหร่ครับเนี่ย
200ครับ
เฮ้ยเวอร์
โอ้โห
เอา เพื่อนผมมันเป็นคนเอาโค้ดมาครับ
อ๋อ200เลยเหรอเขาขาย Arma 3 200เลยเหรอ
เฮ้ยผมได้ทุกเกม200หมดเลยหมอ
เย็ด
เพื่อนมันรู้จักกับคนทำเกมเหรอวะเนี่ย
ไอ้หมออยากได้เกมอะไรหมอบอกผมเลยนะ
เพื่อนเพื่อนรู้จักกับคนทำเกมเหรอครับ
อะไรนะ
อยากได้ GTA V 20P
ไม่รู้ ไม่เกี่ยวคนทำเกมหรอกครับ มันเป็นพวกแบบรับโค้ดมาขายอ่ะเหมือนแบบพ่อค้า
อ๋ออย่างนี้ผมเห็นหลายคนเลยนะครับว่าถามว่าอาม่าโหลดที่ไหนอะไรประมาณเนี้ย เขาควรจะบอกเขายังไงดีอะครับ
ซื้อเลยครับ
<laughs>
เออง่ายดีนะ
มีคนขับรถตามหมอว่ะ
เฮ้ยเขาจะแซงเราอ่ะ
ผมอยากเป็นหมออ่ะเมื่อไหร่ผมได้เป็นหมอดีเลย
เบียดเลยพี่เบียดเลยเบียดเลย
ผมบอกแอดมินมาตั้งหลายรอบแล้ว ชนดิหมอชนชนใครแม่งมาเบียดวะชนดิหมอ
บวกเลยครับจังหวะเนี้ย
เอาว่ามีปืนว่าหมอมีปืนว่ายิงแม่งหนีใครวะ
เฮ้ยใจเย็น
ใครวะ เอาดิ
อะไรวะ
โอ้ ชนแม่งหมอเออชน
อ้าว
เอามันวิ่งมาชนเองอะ
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวเอ้ยหมอผมไม่เกี่ยวนะ
อ่า
ตัวหนาซ่อมให้หน่อย
ว่าไงครับว่าไง
ครับครับ
พังมันพัง
เพื่อนเพื่อนตายก็ปล่อยเขาไปอย่างนั้นแหละครับเดี๋ยวเราไปซ่อมรถก็คุณหมอให้ซ่อมรถโอเค
ไม่ใช่ เออซ่อมรถเออให้ซ่อมรถ
โอเคครับ
เฮ้ยหมอ
มันตายไป
อย่าเพิ่งหมอชุบคนนี้ก่อนคนนี้เขาเป็นคนให้รถมา
ไม่ก็เขาให้เรามาซ่อมรถครับเขาไม่ได้ให้เรามาชุบ
คนนี้ อ๋อช่างแม่งเหรอหมอ
เราทำตามคำสั่งครับ civilian
มึงไม่เกลียดจังวะไอ้สัตว์
civilian ทุกคน
อ๋อโอเคครับ
อันนี้จะไปไหนกันครับเนี่ยแก๊งไทยแลนด์
ยืนไว้อะไรให้เขายังครับ
ไทยแลนด์เนี่ย
ผมพานักข่าวไปส่งสอนอปล่อยแม่งตายเหมือนกันน่ะ
อ๋อ
สงสารนะ
อ่ะ
ปะปะปะ
เอ้าทุบทำไมอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
เวทนา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอ้ย
ไม่มีเสื้อผ้า
เอารถโอ้
เอ้ย ทำไมแกล้ง
วูดูไม่ขับโคตรแว้น
นักข่าวเร็ว
ทำไมแกล้งนักข่าวเงี้ย
อะดูดิ โอ้ยกระตุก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 
นักข่าวไข่ตุงอะครับ
กระตุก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 โอ้ชิบหายแล้ว
เก็บไข่นิดนึงนะ
ไข่นักข่าวตรงอยู่แล้ว นักข่าวหำใหญ่ไงประเด็น
วัดกับผมเปล่าวัดกับผมเปล่าถอดกางเกงวัดกับผมเปล่า
ถอดเลยดีกว่าถอดเลยดีกว่า
ฮัลโหล ขับ
มาที่ไหนว่ามาห้องน้ำไหนมา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรวะเฮ้ยกูมาหมอนะอย่านะอย่านะ
เฮ้ยชักจะวุ่นวายแล้วนะ
ต้องครับไปแล้วครับ
เฮ้ยหมอมีปืน
ด้วย
หมอมีปืนหมอมีปืน
หมอมีปืนนะอย่านะไอ้สัตว์อย่านะ
เอ้ยหมอพกปืนได้ไง
หมอ
หมอเถื่อน
ข่าวขึ้นรถแล้ว
อย่างนี้ทำข่าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทำข่าว
หมอเถื่อนหมอเถื่อนไอหมอเถื่อน ไอเถื่อน
เล่นแม่งเลยไหมพี่
หนีหนีหมออย่าไปคุยกับมัน
<laughs>
หมอปืนให้ผมก่อนเดี๋ยวผมยิงแม่งเลย
เอางั้นเลยเหรอทำไมคุณโหดจังเอางั้นเลยเหรอ ผมจะมาคุณมาหาตังค์เนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายขนาดนั้น
หมอแม่งเสียงคุ้นๆหมอ
รถ รถหมอก็จะพังเนี่ย
หมอเสียงโคตรคุ้นเลยหมอ
หมอเป็นพี่ชายผมครับเล่นเป็นฝาแฝดกันครับ หมอนี่เขา
เติมน้ำมันก่อนแล้ว
แต่เสียง
ชื่อ
กันลงไป
หมอนี่โคตรคุ้นเลย
แมวครับ
ลงซ่อมรถหน่อยซ่อมรถหน่อย แต่กี้มันบอกว่าหมอเถื่อนนะโหพวกผมสะใจดีซะขนาดนี้แล้ว
รถก็ไม่เสียให้ผมลงมาซ่อม ทำแม่งทำแม่ง
นี่คุณเอสมัน เนี่ย
วางแผนอะไรรังแกหมอปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม แน่ใจนะ
ครับ ไอ้ยคนนี้เขาหาว่าพี่เป็นคนชื่อเอสด้วย
ฮะพี่ชายผมเนี่ยเรียนอยู่ที่เดียวกัน
<laughs>
ชื่อว่าแมวครับ
ที่ไหนอะครับ
ชื่อแมว
เรียนอยู่เกษตรศาสตร์ครับ
ไม่เอาไม่เอา
โอ้มึงตั้งชื่อให้กูแมวไอ้สัตว์
เฮ้ยข้างบ้านผมเลยออกมาผมก่อนดีกว่า
อ๋ออ๋อผมไม่เรียนเกษตรศาสตร์แล้วครับผมเรียน ศรีปทุม
เอาสรุปไปเรียนไหนครับ
ศรีปทุมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คุณพีเอสหรอกครับเขาชื่อพี่แมว เรียนอยู่เกษตรศาสตร์เนี่ยจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้โม้
ไม่เป็นไรหรอกผมก็เห็นเสียงคุ้นๆไง
เสียงคุ้น
อ๋อ
ผมก็ดูเอสคุณเอสอยู่ไงโอ้โห
คุ้นตรงไหนอ่ะ คุ้นตรงไหน
ผมนั่งดูอยู่บ่อย
มันคนละ มันคนละแนวกันเลย หูฝาดเปล่า
บ้านตรงนี้มีคนนะครับ
เดี๋ยวกดตังค์ก่อนกดตังค์เดี๋ยวคุณต้องซื้อชุดดำน้ำก่อนนะ
จะไปไหนกันนะครับไปทำอะไร
งานงาน งาน
งาน
ไปดำน้ำทำไมอ่ะ
นี้เป็นงานสุจริต
งานสุจริตครับได้เงินดี
ยิงเต่าเหรอ
จับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เต่ามาเริ่มสูญพันธุ์แล้วครับ
มันสบายครับเป็นงานสบาย ใช่อย่าไปรบกวนเต่าทะเลเลยครับ
ซื้อครบยังวะเนี่ย ซื้อครบยังเนี่ย เดี๋ยวดำน้ำก็ไม่ได้หรอกแว่นอะไรอ่ะ
ยังไม่ครบเลยเนี่ยเกาะยังไม่มีเลย
เนี่ยดูชุดเขาเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยไม่ก็คุณก็ผมไม่รู้
ต้องเคลียร์กันหน่อยละ
ดู
จะซื้ออะไรอ่ะ
ดูคนนี้เนี่ยดูคนนี้เขาใส่เห็นไหม
เนี่ยเห็นบ้างเห็นบ้างเห็นชุดเขาไหม
เห็นไหมคุณใส่ไม่เหมือนกันเลย
อ่าแล้วก็ซื้อของตามที่เขา ดูรูปอ่ะดูรูป
เออ
อ่าถูกต้อง
เอ อนั่นแหละแว่นซื้อยัง
ถูกต้องเลย
แว่นซื้อยัง เดี๋ยวตามัวถ้าไม่ซื้อแว่น
เราจะไปจับไอ้นี่กันไดโนเสาร์
<laughs>
รู้จักป่ะรู้จักป่ะเคยเล่น ARK ไหมเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยผมไม่เคยเล่น ARK แต่ผมมีใน Steam อ่ะ
เนี่ยจริงๆแล้วอาม่าสามมีเนซี่ให้จับนะครับ
มีแว่นยัง
ได้ตัวละ7 ล้าน
ตกลงตกลงนายจะเอาไปทำอะไร10
นึกว่าหลับไปแล้ว
ล้านนะถ้าได้มา
ให้ผมไปทำอะไรผมทำอะไรได้ผมก็ทำหมดแหละ
อ๋อนายต้องเป็นคนดีนะผมมาช่วยคุณเนี่ย
ไหนอ่ะ10 ล้านผมมาเมื่อไหร่ได้อ่ะ
เออเนี่ยเดี๋ยวผมให้แล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ยถึงเป้าหมายเลย
เฮ้ยใจเย็นๆดิ
เงินของฟรีอะมันไม่มีในโลกเข้าใจไหม
ก่อนที่หมอจะมาเป็นหมอได้เนี่ย หมอผ่านอะไรมาเยอะเจ็บมาเยอะ
เนี่ยคุณจำพื้นที่แถวนี้ไว้นะ <coughs> อันนี้มัน
ไอ้ผมรู้หมอกว่าจะผ่านอะไรมาได้
อันนี้มันเป็นพื้นที่ของคุณเลยนะจำไว้
ใจเย็นใจเย็นพี่
เนี่ยเขตทั้งหมดเนี่ยเป็นเขตของคุณเลย นี่นี่นี่ <coughs> มาเอานี่มาเอานี่ก่อนอื่นอาวุธที่ต้องใช้ <laughs> เอานี่ เก็บไป ได้ยังครับเก็บช้าจังวะ แก
ใจเย็นดิ
<laughs> ถูกวิธีแล้วหันหน้ามานี่เอาปืนขึ้นหัวขึ้นหัวนิดนึง โอเค อันนี้คืองานของคุณนะครับ คุณก็ เนี่ยทำเงี้ยใส่ผมแล้วถ้าผมจะแลกเรียกตำรวจมาโอเคไหมแล้วก็เรียกค่าไถ่แล้วคุณก็ได้เงิน โอเค
เอาเลยหมอเต็มที่
เอาปืนจ่อดิเอาปืนจ่อดิทำไรเนี่ย
มึงไปชิปจีด้วยทำไมเราไอ้จัว
<laughs> เอาปืนจ่อดิ
เฮ้ยผมเห็นผมเป็นผู้เล่นใหม่ผมก็ไม่โง่นะแต่ผมทิ้งปืนไว้ในรถหมอนะ
เนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาเงินให้เนี่ย
อ๋อสรุปให้ผมไม่ได้ค่าไถ่ใช่ไหมเนี่ย
เออเนี่ยจะเอาเงินให้เนี่ยไม่เอาหรอ
เฮ้ยเนี่ยมันงานสุจริตที่สุดแล้ว
งานสุจริตที่สุดแล้วได้เงินเยอะด้วยเออเนี่ย เออเนี่ยเดี๋ยวรอตำรวจเดี๋ยวรอ
สุจริตก็บ้าแล้ว
ไม่มีใครบาดเจ็บ
เออเนี่ยเดี๋ยวเรามีแผนให้นายฟัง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 นี่นายมายืนตรงนี้อย่ามายืนตรงนี้
เรียกว่าเรียกว่าเรียกว่า
พอนายได้เงินใช่ไหมนายกระโดดลงน้ำหายไปเลยเชื่อเราโอเคไหม
เอาแบบในคลิปเลยฮะแบบในคลิปที่คุณเอสโพสต์เลยฮะ
เฮ้ย
ไม่นี่บอกว่าพี่แมว
เออผมชื่อ
เขา
พี่
แมว
เอาแบบเลียนแบบจากในคลิปมาไง
แมวพี่แมว
เออในคลิปอ่ะในคลิปเห็นมันทำมันล้มเหลวตอนนั้นไง
เฮ้ยผมไม่ได้โง่เอา เออ
เออเนี่ยเราจะมาทำให้สำเร็จไง
ว่ามา
เออจะทำให้สำเร็จเนี่ย
เราจะมาทำตามฝัน ของพี่เอส
<laughs> เออ เออเอาเดี๋ยวเราตำรวจมาแล้วกันนะ
เออก็บอกผมก็จบแล้วมาจะให้ผมทำอะไรว่ามา
เราจะเป็นประวัติหน้าใหม่ที่ไม่ใช่พีเอสไงผมบอกกี่ครั้งแล้วตบไหมตบไหม
แค่ แค่แค่คุณป ล้นผมอะแค่นั้นแหละคุณได้เงินเสร็จคุณก็กระโดดลงน้ำหายไปเลยโอเคแล้วเราไปเจอกันที่เมืองอีกทีหนึ่ง คุณต้องรอด เข้าใจไหม
ไม่แล้วผมโดดลงน้ำแล้วผมจะไปไหนได้อะว่ายไปไหนอะ
ก็แอบหนีตำรวจให้ตำรวจไปก่อนไง10 ล้านโห แล้วคุณค่อยว่ายข้ามฝั่งไง
แอบแอบแล้วยังไงพอตำรวจไปปุ๊บผมก็ดิสไปเมืองเนี่ย
เออประมาณนั้นก็ได้เนี่ยคุณเวลาคุณลงน้ำนะคุณลงอย่างนี้นะ ไม่ต้องกระโดดนะอย่างเงี้ย ลงอย่างเงี้ย ไม่ตายหรอกมั้ง
พวกคุณนี่แม่งหมอ
ผมอะช่วยเหลือผู้เล่นใหม่คุณ ผู้นี้ได้ไงอะ
เอาไปไหนแล้วอะอีกคนนึงอะ
เอาหลุดหลุดหลุด disconnect ไม่เป็นไรเหลือผมคนเดียวเดี๋ยวเขาก็มา
บอกเขาเปิดรับหมอหน่อย
อ๋อคุณจะเป็นหมอคุณมาปล้นหมอเสร็จแล้วคุณจะเป็นหมอเนี่ยนะเขาจะให้คุณเป็นเหรอ
ไอ้ผมไม่ได้ปล้นเนี่ยคุณให้ผมปล้นน่ะ
<laughs> อ๋อคุณบอกว่าอยากได้ตังค์ไม่ใช่เหรอ
คุณเป็นคนยื่นข้อเสนอให้ผมไม่ใช่เหรอ
อ๋อคุณอยากได้ตังค์นี่มันผมช่วยอ่ะผมผู้เล่นใหม่ผมช่วยคุณน่ะ คุณก็ต้องทำสิโอ้โหเนี่ยได้เงินดีแล้วคุณก็เอาไปตั้งตัว ผมเห็นคุณเก็บแอปเปิลจะยังใช้รถดูดไม่เป็นเลย
ไม่ตายถ้าเกิดผมตายนี่เงินก็สูญเงินสูญหมด
อ๋อแต่อย่างน้อยคุณก็ได้ทำอ่ะถ้าคุณไม่ยอมแพ้มันก็ชนะ รู้จักนารูโตะเปล่า
อะไรนะ
รู้จักนารูโตะไหมอะนารูโตะอะ เห็นไหมเขาได้เป็นโคฮังเงะเพราะอะไรเพราะเขาไม่ยอมแพ้ไงเขาล้มกี่ครั้งเขาก็ลุกขึ้นได้ไง
โอ้โหอย่างเงี้ย
<laughs> คุณต้องทำให้สำเร็จนะ เนี่ยคุณได้เงินก้อนเนี่ยแล้วคุณไปเรียนเป็นหมออ่ะแล้วคุณค่อยมาสมัครเป็นหมอหรือว่าคุณจะเอาเงินก้อนเนี่ยไปเรียนตำรวจก็ได้
แล้วผมลงไงเนี่ยผมต้อง ยืนตรงนี้เนี่ย
กด B เนี่ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าลงอย่าลงอย่าลงอย่าพึ่งมาหันหน้ามาทางนี้
ก็ต้องยืนตรงนี้ใช่ปะล่ะยืนตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ยืนตรงนี้แล้วดูผมกดเงี้ย
ยืนตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็กด B ใช่ไหม
เนี่ยกดอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วมันก็จะลงต่อมเลย
อ่าแล้วมันจะลงไปเลยใช่ไหมมันจะไม่ตายใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ตายครับ <laughs> คุณจะบอกเออ คุณพยายามขู่ผมเต็มที่นะนั่นน่ะ
ไหนอ่ะ <laughs>
ขู่เต็มที่นะบอกเอาเงินมาอะไรประมาณเนี้ยแบบเป็นโจรนะเป็นโจรนะ
เอาเงินมาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ประมาณสักกี่ล้านแล้วแต่คุณอยากได้กี่ล้านอ่ะลองถามเขาดูแล้วกัน
10 ล้าน10 ล้าน10 ล้าน
ระวังระวัง
เดี๋ยวผมบอกว่าผมชื่อเอสนะ ขอถ่ายเงิน
<laughs> โอ้ไอ้เหี้ย <laughs> ช่วยด้วยครับ โอ้มาเยอะชิบหายอ่ะ
รถปืนครับรถปืนรถปืนเลยอย่านะอย่านะอย่าเดินมานะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ยิงนะผมยิงนะ
ครับเขาเรียกค่าถ่ายครับผม
ไม่ได้ยินเลยคุณพูดอะไรอ่ะ ปิดเสียงนี่ปิดเสียงนี่โหไม่ปิดเสียงผมยิงนะผมยิงนะผมยิง
เบาเสียงดิเบาเสียงรถดิ
ล้านหนึ่งใช่ไหมครับ
นะ
ล้านหนึ่งใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ล้านหนึ่งใช่ไหมครับ
มึงยืนต่อรองกันโคตรใกล้เลยไอ้สัตว์ คุณตำรวจถอยไปก่อนได้ไหมผมกลัวเขายิงอ่ะเดี๋ยวคุณทำอะไรตุกติกอ่ะ
ฮะ
ผมถ้าเกิดผมให้ไปแล้วคุณจะตุกติกไหมครับ
ไม่ตุกติกครับไม่ตุกติกครับ
คุณตำรวจถอย
นะถอยไปก่อนคุณตำรวจถอยไปก่อนถอยไปก่อนคุณตำรวจถอยไปก่อนมาใกล้เกินไปแล้ว
ถอย เออ เออ เออ
ถอยไปถอยไป
เออ มึงต้องอย่างนี้ดิมึงต้องอย่างนี้
ถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีก
เออ
ถอยไปอีก
เออ
ไหนเงินผมมาคุณตำรวจเงินขอเงินก่อนดิ ผมจะปล่อย
ครับ ผมขอเจรจาก่อนนะขอคุยก่อน ว่า
ว่ามาอย่าเดินเข้ามานะ
ถ้าเกิดผมให้ไป แล้วตัวประกันที่คุณจับไว้จะปลอดภัยจริง100%หรือเปล่า
อะไรนะ
ถ้าผมให้ไปตัวประกันจะปลอดภัยจริงหรือเปล่าครับ
ปลอดภัยครับปลอดภัยครับผมไม่ค่อยอยากยิงเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ให้ผมยิงแน่
อะไรนะครับ
มึงหลอนกันปะเนี่ย
ปลอดภัยครับปลอดภัยครับ
เออเออ
ปลอดภัยปลอดภัย
100%นะครับ
ผมมีสัจจะสัจจะผมมีสัจจะผมมี
100% นะครับ
100%ครับ
ผม
ใช่ครับ
ให้คุณ ให้ตัวประกันไปยืนอยู่ที่ฮอผมได้ไหม แล้วผมจะเดินไปให้ตอนช้าๆครับ
ไม่ได้ไม่ได้ คุณต้องให้ผมเงินผมก่อน
เออ เออ
คุณต้องให้เงินผมก่อนอย่าคุณอย่าตุกติก
เออ เออเออเออ
งั้นผมให้ครึ่งหนึ่งนะแล้วคุณ
ให้ไปเลย
ก็ปล่อยตัวประกันเดินมาตรงผมแล้วผมค่อยเดินไปให้คุณอีกทีอีกครึ่งหนึ่งโอเคไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
มา5 ล้านก็ได้ครับ 5 ล้านก่อน
เออเออ เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวมึงก็โดนจับหรอกไอ้สัตว์
ถอยไปเลยนะอย่าเพิ่งเข้ามานะอย่านะ
ไอ้เหี้ยระวังนะเพื่อน
โอนมาเลยครับโอนมาเลย โอนมาเลย
ตกลงเรียกตัวประกันเท่าไหร่ครับ
10 ล้านครับ 10 ล้าน
10 ล้านไอ้ควาย
ตัวประกันสองคนนะครับ ผมอีกคนนึงเป็น20 ครับเมื่อกี้หลุด
สองคนเลยครับสองคนแล้วสองคนแล้ว
โอ้โห
สองคนแล้ว
ไอ้เหี้ย โอ้โห มึงนี่ช่วยเหลือผู้เล่นใหม่จนรวยเลยนะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ยังไงครับคุณตำรวจ
สักครู่ครับสักครู่สักครู่แป๊บนึงครับสักครู่ครับ
ได้ยังอ่ะ
บอกร้านเดียวไม่ใช่เหรอตอนแรกอ่ะ
เขาบอก10 ล้านครับ
เอ้ย
ล้านเดียวอะไรผมบอก10 ล้าน
ไงเนี่ย
ผมให้ได้คนละ5 ล้านนะครับ
ไง
คนละ5 ล้านก็ได้ผม
คนละ 5 ล้านก็เอาครับเอามาเลยครับ
ผมให้ได้คนละ 5 ล้าน คนละ5 ล้านนะครับ
เอาเหี้ยแล้วกูตอบแทนทำไมนะ
โอเคครับ
ต่อคนเป็นผักปลาเลยนะตำรวจ คนนะไม่ใช่ผัก
ต่อเป็น
งั้น
มันไม่ได้นะครับ
ต่อเละเทะเลยนะหมอนะครับไม่ใช่
20 ล้านมันแพงไปครับ
เออ20 ล้าน
มันแพงไปครับ
เออ
งั้นเดี๋ยวผมให้ไปก่อน5
เออ
ล้านแล้วคุณปล่อยตัวประกันมาก่อนตัวหนึ่งนะครับ
นี่หมอนะ
ตัว คนคน
เอามา 10 ล้านเลยผมปล่อยตัวหนึ่ง
คนคน
นี่คนไม่ใช่ตัว
คน
ไม่ได้ครับ
อย่า ว่าต้อง
ไม่ได้ครับ
เหี้ย
เคลียร์กันหน่อยแล้วเราอ่ะ มันต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วล่ะ
เอาอย่างนี้ครับ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่า
มันไม่สมเหตุสมผลนะครับ
เดี๋ยวเราไม่สมเหตุสมผล
เอางี้นะครับ
เฮ้ยนี่หมอนะ
เดี๋ยว ผมให้ไป10 ล้านแล้วปล่อยหมอมาคนนึงแล้วลีโอนาฝากยิงทิ้งให้ด้วย นะครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
กู
โอเคเดี๋ยวผมโอนให้ก่อนนะครับ5
งั้นเรา
10 ล้านเลย
ล้าน
ช่วยหมอคนทางด้านซ้ายอยู่ตัวคนด้านซ้ายก่อนนะครับ
หมอเอ้ยเอามาเลย คุณตำรวจเอามา10 ล้านเลย
หมอคนด้านซ้ายก่อนนะครับผมจะช่วยหมอด้านซ้าย
หมดเลย
แล้วกูอ่ะ
ก่อนนะครับ
กูอ่ะ
อีกคนนึงก็เป็นศพแถวนี้แหละครับ
อ้าว
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ผมโอนมาให้แล้วนะครับ เอางั้นโอนกลับมาให้ผมหน่อย
เดี๋ยวให้ใครอีกเอามาอีก5 ล้าน
อีก10 ล้านนี่ครับ
อีกห้าอีกห้า
อีก 5 ล้านครับอีก5 ล้าน
ไม่ช่วยผมเหรอ
เอาก็คนละ5 ล้านไงคนละครึ่งก่อน5 ล้าน
อ๋ออ๋อโอเคเนี่ยช่วยผมด้วยดิ เนี่ย จะยิงผมทิ้งทำไมอ่ะ
คนละ5 ล้านเนี่ยผมมี
โอเคผมให้ไปแล้วครับผมให้ไปแล้ว
เนี่ย อะไร
เฮ้ย
ผมก็มีค่านะ
เฮ้ยเอาดิ ไปดิ
เดินไปก่อนครับคนหนึ่งคุณ
ปล่อยปล่อย
คนด้านซ้ายเดินมาก่อนครับ
เลียวนาดเดินไปก่อน
ไปดิ
คุณเลียวนาดเดิน
คนด้านซ้ายครับ
ขอบคุณครับ
ไปก่อน
ไปดิ
เอ๊ะ โจรน่ารัก
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเก็บปืนเก็บปืน
ตำรวจอย่าให้เจอนะอย่าให้
ผมยิงหมอนะ
เฮ้ยคุณตำรวจ
เจอข้างนอกนะกูจะไม่ทุบบอกเลย
ผมยิงหมอนะ
หมอ
ผมยิงหมอนะ
มึงลงนะ
ออกมาครับ
หมอขึ้นฮอ
เดินไปเดินไปตรงฮอเดินไปตรงฮอ
ถ้าคุณก็ปล่อยตัวประกันมาครับ
หมอ
ไปดิไปดิ
คุณตำรวจเดินไปตรงฮอครับไม่งั้นผมยิงนะ
ปล่อย
มึงลงไม่เป็น
ผมยิงนะเดินไปตรงฮอเดี๋ยวผมปล่อยเอง
ตัวประกันออกมาครับผมโอนตังค์ครับ ถ้าผมยิงคุณแล้ว
ได้ ยังได้ไม่ครบยังได้ไม่ครบไปตรงฮอเดี๋ยวผมปล่อยไปตรงฮอก่อนไปตรงฮอก่อน
หมอขึ้นฮอ
ไปผมยิงนะผมยิงนะ ผมยิงนะ
คุณจะไม่ได้เงินสักบาทเลยนะครับ
ผมไม่พูดเล่นนะผมพูดจริงนะ ไปตรงฮอก่อนผมปล่อยไปโอ้ผมมีสัจจะผมไม่ยิงหรอก
ไปดิไปดิ
กดแล้ว
ไปดิ
กดแล้ว
บี
กดแล้ว
หมอแล้วหมอไปเล่นในท่าไหนให้โดนจับเป็นตัวประกันเนี่ยครับหมอ
มันเอา
หมอไปทำไงครับเนี่ย
กดเลยกัน
หมอไปทำอีท่าไหนครับเนี่ยให้กลายเป็นตัวประกันไปได้โอ้โห
กดวี
หมอไม่น่าเลย
วี มึงทำไอ้เหี้ย
ไปตรงฮอครับไปตรงฮอไปตรงฮอไปตรงฮอก่อนไปตรงฮอก่อนเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยถอยไปตรงฮอให้หมด หมอมันกดดีไม่ได้
spacebar
กด F มันกดดีไม่ได้กด
ลองวิ่งแล้ว spacebar ลองวิ่งแล้ว
F
spacebar
จะได้ยินกันหมดเลยเนี่ย
กดไม่ได้ ไอ้เหี้ยรั่วว่ะ
บางคนรู้ว่าที
ใจเย็น
กด V พยายามกด V ลอง test ดูดิลองวิ่งแล้วกระโดดดูดิ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะคุณตำรวจอย่าพึ่งนะเดี๋ยวผมคุยกับหมอหน่อยนึงหมอกดดีไม่ได้
มันได้ยินกันหมดอะพี่ตอนนี้ก็ได้ยิน
แป๊บนึงเดี๋ยวผม
มันกดตัวอะไรวะมันกดไม่ได้
กดบีไม่ได้อะ
กด V V V ตรงข้างตัว
ทำไงวะ
C อ่ะตรงข้างตัว C เออ
ชิปจีชิปจีเอ้ยชิป เฮดชิปเฮดพูดผิดครับเก็บปืนชิปเฮด
ลงไปแล้ว
กดวิ่งด้วย
ตัวประกันมาครับตัวประกันมาขึ้นฮอตัวประกัน หมอครับหมอหมอตามมาครับ
อ๋อไม่มีเหตุการณ์ปะทะเลยเหรอ
หมอตามผมมาหมอ
โห
เขา
หมอ
ตายยังนะครับนั่นน่ะ
หมอขึ้นฮอครับ
ครับครับเขาตายยังไงผมขอดูศพเขาก่อนได้ไหมเขารอดยังไง
หมอขึ้นฮอ
เฮ้ย สำเร็จแล้วพี่ เมื่อกี้พี่กดพูดกันทำไมมันได้ยินถึงนี่เลย
ใช่เหรอ <laughs> ก็มันถามว่ามันกดตัวอะไรมันไม่ยอมถามตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
เล่นในฮอ
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
ทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ถ้าไม่มีคุณตำรวจนี่แย่เลยเนี่ย
ใช่ครับ อ๋อครับขอบคุณมากครับผมอ๋อได้ครับจริงนะตัดจริงนะ
จอดในแบงค์
จอดเลยจอดเลย
เฮ้ยเลเบลน่ะเห็นเลเบลสองคันไหมน่ะข้างล่างอ่ะ
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยโหเลเวลข้างล่าง
นั่นไงกูว่าหมอกูไปหมดแล้ว
เฮ้ยกลับลงมาเถอะ
กำลังตอบอยู่แป๊บนึง
กลับ หาเรื่องตาย
เฮ้ยใครขับอ่ะเฮ้ย
โหขับได้
ใครขับเนี่ย
อย่าชาตินี้อย่าได้ขับฮออีก
เป้านิ่ง
เฮ้ยเฮียกูโดนแล้วเนี่ย
เลยนะครับ
<laughs>
ตาย
กูตาย กูตาย ไอ้สัส เอ็งตายปะ
ตายพี่ตายเหรอ
<laughs> ตายดิ แม่งขับฮอนิ่งซะขนาดนั้นน่ะไอ้เชี่ยเอ้ย
<laughs>
ไอ้เพื่อน
โอ้กลายเป็นมหาเศรษฐีไปแล้ว
โอ้ยมหาเศรษฐีเลยอะเพื่อนโอ้ยเพื่อนทำไมเพื่อนแต่งตัวงี้อะ
เฮ้ยมหาเศรษฐีไปแล้ว
โอ้เพื่อน
โอ้แน่นอนผมได้เงินมาผมก็ต้องแต่งตัวดีหน่อย
ได้เงินมาแล้วไปทำอะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้โหเพื่อน นายแม่งเจ๋งว่ะ10 ล้านโอ้โหหล่อเลยอ่ะมีหนวดมีเคราเลยอ่ะ สูตรด้วยโอ้โหสูตรตัวละกี่ล้านเนี่ย
โอเคตรงนั้นแหละ
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวผมนับหนึ่งเดี๋ยวได้ยินเสียงระเบิดปุ๊บ
พอยัง
ได้อยู่ได้อยู่
เดินเลยนะเดินเดินโซโลเลยนะ เดี๋ยวผมต้องหยุดหน้าคุณผมต้องหยุดหน้าคุณ
อ่าได้ได้ครับได้
Grid 0 8 4 2 5 1. Ready. 2, form on me. 3, fall back.
เป็นไรเป็นลม เป็นลมกันเหรอพี่
เฮ้ย
มันแรงไปหรอเอ้ยเดี๋ยวไอ้แกระเบิดให้
ไป
ผมบอกแล้วว่าโดนระเบิด
เอามาเอามา
โอเคถ้าได้ยินเสียงระเบิดเดินย่องย่องมานะเดินช้าๆเข้าใจนะ ไหนลองเดินก่อนดิ
มันต้องกดเอ็กนะ
ลองเดินก่อนดิลองเดินก่อนดิ โอเคโอเคโอเค ได้ยินเสียงระเบิดเอาเลยนะ
เอา
<laughs> รถไม่ระเบิดอ่ะ
เอามา
เอาไว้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 